เอาละมา Klukai ครับ ตัว AOE ที่เก่งที่สุดในเกมนี้ ไปก่อนเลย อะไรนะถ้าสีทองมันจะชู2 นิ้วปะ ใช่ไหม
ใช่อะแล้วไอ้วงไอ้ในประตูอะประตูเป็นประตูทองเลย ไฟที่ประตู
ไม่ต้องดูตั้งแต่เปิดไฟเนี่ยไฟด้านข้างมันจะเป็นสีเปลี่ยนสี
อ๋อเออจำได้ละ20ละ อ่ะ30ลึกสุดไต เฮ้ยเอาสุดจังวะท้อง เอ๊ะ60แล้วนะ มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยหนุ่ม หลุดปะเนี่ย
น่าจะหลุดไม่มีฝาไก่หลุด
น่าจะหลุดอะพี่
โอ้โห
ตัวคู่กันเอามาใส่คู่กันได้เพราะว่ามันก็พิษอะ
หลุดเหมือนกันเป๊ะเลย
เอามาซับ damage ได้
rate up ไง rate up
เพราะว่ามันก็เอามาใช้คู่กันอะยิงถ้า Klukai ปิด damage ไม่ได้นี่มันก็ยิงซ้ำ
อ๋อ ไปแล้วครับรอบหน้าการันตี โหมาถึงรุ่นเลนเลย โอ้โหอย่างนี้แม่งจะถึง E3 ไหมเนี่ย สภาพ
มีเอา E0 น่ะเอาผ่านด่านอะ เล่น
แล้วแต่คนแล้วแต่คน
พอ
ตามงบ เชี่ยมันลึกทุก บอกว่าลวงดวงไปหมดกับเกมอื่นแล้วมั้งเนี่ยเอาละเว้ยอันนี้ไม่หลุดละสคริปต์เลย ครูไก่ ทำไมมันอ่านว่าครูใครถูกไหม
ชื่อมันเปลี่ยนทุกเกมมันมีอยู่3เกมแม่งชื่อมันก็ เปลี่ยนทุกเกม
ที่โคตรเท่เลยว่ะ เท่ดิ โห น้องให้พี่ลึกจังอะ เดี๋ยวไปเปิดปืนก่อน เดี๋ยวหยาบ อันนี้นะ ใช่ไหม
ปืนเนี่ยหลุดเบส
ใช่พี่ปืนนั่นแหละ
คืออันนี้ถูกปะ
ปืนเนี่ย
ต้องแล้วพี่
สองกระบอกตามไอ้บอลเลย
แม่งมีหลุดเบสปืนเนี่ยมันสรรหาตรงนี้แหละ
20โหจะเอากูสุดทุก30 40 50แล้วดีเลย์ด้วย เดี๋ยวนะมันไม่มี rate up อะไรเลยเหรอ อ๋อนี่ไงเจอละ20มาแล้วเว้ย ไม่หลุดใช่ไหม หลุดปะเนี่ย
ไม่หลุดพี่ปืน 100% ครับ
โอเค โอเคดูไม่ออกบางที
มัน AR เหมือนกันไง
เออ มัน AR เหมือนกันไง ตกใจ
ดูหลุดไปตัวโลโลอะ
โอเคไม่หลุดไม่หลุด ใช่ใช่ปืนนี้แหละ ไปต่อครับ โคตรเจ็บอ่ะ หมดไปเลยครับ โอ้ย จะเอาลึกทุกรอบก็ไม่ไหวนะน้อง ขอเป็นปืนม่วงได้ไหมแบบเนี้ยเออเป็นปืนม่วงอ่ะมันยังได้ใช้หน่อย มาละ เรามาลุ้นดีกว่า ให้มันไม่หลุดเลทพอ อันนี้หนักจริงว่ะ โอ้โหหลุด
นากานาก้า
หลุดเป็นมีดปะหลุดเป็นมีดปะ
โอ้โห หลุด แต่หลุดเป็นมีดอ่ะถือว่าดีแต่ว่าแบบแม่งหลุด อันนี้ดีอันนี้ดี
ตั้ง E3 มารอยิงติดไฟ
ไม่คือดีถูกป่ะ
ก็ยังดีกว่าหลุดตัวอื่นอะ
ก็ซ้ำจนถึง E3 อ่ะ
ดีกว่าหลุดตัวอื่นอ่ะแต่ว่าแม่ง เจ็บปวดดีวะ ดีสุดในนั้นละมีตอรันโต้กับ โตลาโต้กับไอตัวนี้แหละ
โตโรโต้ ช่วงนี้แหละมั้งที่มันเคลียร์ drop เคลียร์มันจะ
กับคนจีน
drop ตรงนี้ไงมันต้องรออัปเดตอะไรสักอย่าง
โอ้โหเล่นกูสุดทุกตัว
อันนี้ตัว
แต่แค่ E1 มั้งเนี่ย ภาพ นี่ได้แล้วครับการันตี1แล้วนะ E1 แล้วนะ เนี่ย40คือเจ็บจัดเลยอะรอบเนี้ย มีปืนอะไม่หลุดแต่ลึก ลึกไม่พอแม่งเอากูแบบว่า หลุดเลทด้วย จะหมดแล้ว ซบ
โตลอนโตโตเกียว
หลุดอีกปะเนี่ยแล้วแม่งลึกด้วยนะ โอเคไม่หลุด เท่าไหร่แล้ววะ
ใจคอไม่ดีอะสามอันนี้สองอีสองละ
ค้างอีกตัวหนึ่ง
อันนี้คือถ้าเรานี้ไม่หลุดพี่ก็สาม
จะได้เก็บตั๋วฟรี10
เออ
ใบที่มันจะแจกอีกครึ่งหลังเปล่า
เครียดอยู่นะเนี่ยเครียดเลย
ไม่เป็นไร10 ใบถ้ากระโดดกันตี80ก็ไปเก็บ อีเวนต์เนาะ
อุ้ยรอบนี้มาไวหน่อย นี่มาไวหน่อย
ไวแต่หลุดไม่เรื่องนะ
เออ สวดมนต์ให้หน่อยน้องชาย พี่ไม่อยากโดนแล้วก็หลุดเลทอะ
โดโล โดโลโล
โอเค
โอ้ จบเลยพี่โอ้ย
ยัง กูบอกว่าไงกูบอกว่าไงเปิดให้หมด ปืนครับผม ปืนนี้ถูกปะ โอเคแล้วก็อัพตรงนี้ หนึ่ง สอง พี่อาจจะเอา E4 นะ ถ้าเปิดไปแล้วไป ขออีกสักตัวได้ไหม เกมบอกไม่ให้ เรียบร้อย
ก็ไอเอซิด
ที่ว่าพิษอะ damage พิษมันคอรัสซัมคอรัสเอซิด
เอซิดเอซิด
ได้สี่นาที
เอซิดลิฟไอเอซิดเออถูกละเอซิดเอซิด
บูท ไอ้ถ้าไม่ถ้าอยากเป็ดก็ไปลงถ้าอยากให้มันใช้ได้หลายตัวก็ไปลงอันนั้นอะไออันที่แผดสไตล์อะ
นี่ใช่ไหมยัง อ่า อันนี้ใช่ไหม
ถ้าอยาก ใส่ให้
แล้วตัวอื่นนะอย่างพวกมีดก็คือไฟ damage ถูกปะ ไอพวก
ไม่แผด
ไม่ไม่ไม่
ปามีดอะ
สไตล์
ไม่ไม่ไฟไม่ใช่ไฟต้องเป็นเฟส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 
ใช่เพื่อขึ้นไปขับขึ้นไปเพจสไตล์เนี่ยอันเนี้ยใส่ได้ทุกตัว ก็เลยพูดไงถ้าอยากจะใส่ให้มันทุกตัวแบบฟาร์มเก็บไว้ก็ใส่อันนั้นอ่ะ
อ๋อแต่ Klukai ก็คือจะเป็นตัวนี้
ขาดแต่เศษใบ EXP กับใบนั่นแหละ ใบ EXP กับใบ EXP
ไอตรงเนี้ยฟาร์มไปแล้ว กู skip ไม่ได้ด้วย
กดคลิกรัวๆเอา
ให้ดูไว้ครั้งแรกพี่ให้ดูไว้ครั้ง
อ๋อ มอไซค์ยังไม่ได้ดู
แม่งฟาร์มไปเท่าไหร่แม่งก็เสร็จไปค้างอยู่ที่57 58ตลอด <chuckles> แต่เยอะเกินอัพจาก57ไป60อะ
60แล้ว โอเค ปืน ต้องอัพหมดใช่ไหม
ต้องอัพหมดนะอัพหมด
พอไหมเนี่ย
มันใช้มันมีสามแถวมันใช้แถวละหกอ่ะก็18 อัน
อุ้ย ไม่พอนะ ใช่ ไม่พอ 3แถวเหรอ แค่นี้ใช่ไหม แล้วก็อัพ อันนี้2อันนี้ก่อนถูกป่ะ ถึงจะอัพอันนี้ได้
ใช่
ไอเม็ดม่วงนี่แบบหายากจัดเลย
ยากดีพี่
แลกแลกกับบอสอะ
60ไปก่อน แน่นๆ ใส่ไป มีให้ใส่ก็ใส่
โทษทีขอแสงขึ้นอีก